ครับมื้อนี้สิพาพี่พน้องมา รับชม นะครับ วิธีการเลี้ยงปลา แบบที่ใส่ในที่น้อยๆสำหรับพี่น้องท่านใด ที่มีเนื้อที่บ่หลาย อยาก ขุดลอก นะครับเป็นบ่อเป็นคลอง ใส่ไก่นะครับด้วยใส่ การปูผ้านะครับ การปูผ้าเฮาสิขุดลอก นะครับด้วยใส่เนื้อที่ บ่หลายนะครับแต่เทิงหลังคูเฮาก็สามารถปลูกแนวอื่นได้ ก็ ให้พี่น้องนะครับเขามาเยี่ยมชม ช่องทาง นะครับ ครับก่อนอื่นสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่าน ชาว YouTube นะครับ เกษตรคนจน สิพาพี่พาน้อง นะครับพบพ้อกันแล้วอัปเดตเยี่ยมชม ทางสวน สวนนี้เป็นสวนเกษตรตัวอย่างนะครับเป็นสวนเกษตรตัวอย่างที่ได้ เฮ็ดตามรอยพ่อนะครับตามรอยพ่อ ที่เพิ่นได้มาปรับปรุงประยุกต์ใส่ประยุกต์ใส่ นะครับ เลี้ยงปลา นะครับปลานี่หลายสายพันธุ์ จะเป็นปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนนะครับ เป็น คลองปูพื้นผ้านะครับเฮากับ ขุดลอก เป็นบ่อ คือตัวอย่าง นะครับพี่น้อง สามารถเอาผักไผ่ ผักกระแยงผักแวน ปลูกได้เบิดทุกอย่างนะครับจะเป็นผักหมาม รอบริมคางปลูกได้ผักบุ้ง นะครับปลูกผักบุ้งก็ได้คือกันนะพี่น้อง แหล่งอาหาร แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นตะไคร้ขิงข่า กล้วยนะครับจะเป็น ศูนย์รวม ของพืชผักหรือพืชไม้ที่ ได้ หมุนเวียนด้วยการปลูกนะครับ แต่ที่นี่ วิธีการปล่อยและวิธีการขุดลอก นะครับพี่น้องพี่น้องมักมัก แบบใดที่เป็นตัวที่ตัว อา สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเฮาก็สามารถให้ได้ เฮาออกแนวคิดของตัวเองได้พี่น้องนะครับ ปล่อยปลาเนี่ยอยู่ได้ตลอด มุมแล้งมุมปี นะครับเฮาก็คอยเติม น้ำให้เขา นะครับ คอยเติมน้ำให้เขาถามว่าหลายคนก็จะข้องใจ นะครับได้ใส่ออกซิเจนบ่ ฟอกน้ำบ่ วิธีการฟอกน้ำมันก็บ่ยากพี่น้องนะครับคือเฮาปล่อยน้ำจากบ่อเฮามา อ่า เข้าใส่ เป็นการฟอกน้ำออกซิเจนให้ดีขึ้นอ่าเปลี่ยนเป็นการปรับ นะครับปรับเปลี่ยนสภาพน้ำ อ่าเพิ่มอากาศ ปลาเฮาก็สิอยู่ได้อยู่ได้ตลอด อ่ามุมปีมุมแล้งนะครับ อ่าคือ การเลี้ยง แบบใส่ อ่าพื้นผ้า ขุดลอกแบบนี้ ก็คือใส่หัวอาหารเป็นหลักพี่น้องแต่สามารถ เลี้ยงปลาได้หลาย นะครับได้หลายชนิดก็สิเป็นปลา นิลปลาใน อ่าตะเพียนนวลจันทร์นะครับ อ่าปลาสลิดนี่ หลายพี่น้องปลาสลิดอยู่ในบ่อสองบ่อนี่หลายอ่าหางนกยูงก็อยู่ในนี่ครับพี่น้อง นะครับอ่ายุงก็บ่สามารถสิมาแพร่ อ่าเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ออกแม่แพร่ลูกได้เพราะว่า อ่ายุงไข่ลงในน้ำนะครับ อ่าหางนกยูงปลากินยุงลูกยุงลูกน้ำ นะครับ คือบ่ได้แพร่ ส่วนที่ดี ก็คือเลี้ยงแบบนี้วิธีเลี้ยงง่ายๆนะครับ อ่าโดยบ่ได้นี่คือเลี้ยงปลาแบบ อ่าน้ำตื้นบ่น้ำตื้นนะครับแต่ถามว่าตัวใหญ่บ่ใหญ่ อ่าคือกันนะครับไปอยู่กับ การดูแลเอาใจใส่ เป็นองค์ประกอบ อ่าส่วนหนึ่ง อ่าทาง ถามว่า ปลาอยู่นี่ ตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ อ่าสามตัวสี่ตัวโล หรือตัวละอ่าสองตัวโลนะครับ อ่ามื้อนี้โอกาสดีก็ได้นำมา อ่าแสดงภาพพี่น้องนะครับ อ่าเยี่ยมชม อ่าทางสวนของคุณพ่อเพิ่น เฮาสิ ปรับเปลี่ยน ออกแบบ ของพี่น้องนะครับก็สามารถเอาเป็น องค์ประกอบในการเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนนะครับสำหรับผู้เนี่ยที่น้อย อ่าเฮาก็สามารถปลูกของในร้อยอย่างพันอย่าง อ่ารอบข้างบริเวณรอบข้างนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง อาจจะเป็นวานเป็น อ่าพวกผักพวกวานพวก อ่าผักของอยู่ของกิน มีหมดนะครับมีหมด อ่าเพราะว่าการปลูก แบบ ว่าให้เป็นที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับ สามารถควบคุมหญ้าได้ ด้วยวิธีการบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ อ่ายาฆ่าหญ้า อ่าขอบอกให้พี่น้องเข้าใจนะครับคือใส่การใส่ยาฆ่าหญ้า อ่าฉีดยาฆ่าหญ้า อ่าในสวน พืชไม้ของเฮา คือเฮ็ดให้สภาพดินเสื่อมโทรมนะครับ สภาพดินเสื่อมโทรม แล้วที่นี่เฮาอ่าปลูกสิ่งปลูกของ อ่าเชื่อว่าสิปรับเชื่อว่าสิปรับสภาพ ดิน ให้คืนคงสภาพเดิมยาก ส่ำใด นะครับปัญหา ตามมาภายหลังก็คือ การใช้ยาฆ่าหญ้า อยู่ในสวนพืชเศรษฐกิจของเฮานะครับการซับซึม สารเคมีหรือจะเป็น หญ้าตกค้าง ยาตกค้างนะครับก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮานี่ วัด นะครับ ตกโรคได้อีกพร้อมนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่ง คือสวน ปลูกแบบธรรมชาติมันสิมีข้อดี มันสิมีข้อดีหรือข้อ เปรียบเทียบแตกต่างกันนะครับระหว่างการใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าหญ้าในสวนนะครับ มาที่นี่ นะครับการ ปลูก สิ่งของ ก็สิเป็นการดูแลรักษายาก ดูแลรักษายาก นะครับ เพราะว่าคันสวนผู้ใด หรือทั้งหลาย ที่ใช้ เคมีเป็นหลัก อ่าเป็นปุ๋ย ปุ๋ยนี่ก็มีส่วนนะครับ อ่ากากปุ๋ยที่เสื่อมโทรมไปแล้วตกค้างเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตกโรคก็มีส่วนนะครับสำหรับสำหรับการใช้อ่า ดินขี้ใส่ชีวภาพหรือใส่แบบฝุ่นคอกของเฮา เป็นหลักนะครับจะเป็นฝุ่นขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ อ่าขี้หมูขี้เม็ดอ่าหมูเห็ดเป็ดไก่ได้ ดีนะครับดีที่สุดเพราะว่า อ่า สารอาหาร จากมูลสัตว์นะครับล้วนแล้วเขาสิปรับเปลี่ยนสภาพดิน ให้ดีขึ้นนะครับอ่าสารตกค้างมีบ่บ่มีนะพี่น้อง อ่าเชื้อรามาจากหยังเชื้อราก็เกิดจาก นะครับ อ่าเคมีที่เฮานำมาใส่ต้นไม้เฮา หลักๆแล้ว วิธีเฮ็ดสวน เกษตรทั้งหลายที่ถูกวิธีนะครับ สวนใดเพิ่นใส่ ฝุ่นคอกเป็นหลัก หรือจะเป็นการหมักนะครับ หรือจะเป็นฮอร์โมน เป็นหมักน้ำหมักฉีดพ่น ซอย บำรุงรักษารากบำรุงให้สารอาหารทั้งลำต้นทั้งรากนะครับหล่อเลี้ยงไปหา ต้นใบเขา ก็สิมีความสดใส เขียวขจีดูดีนะครับจะเป็นไผ่จะเป็นกล้วยเป็นมะพร้าวนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆคือเฮ็ดแบบธรรมชาตินะครับเกษตรแบบธรรมชาติแบบที่ บ่ได้ใช้ สาร เคมีนะครับแล้วที่นี่ การเป็นอยู่เฮาก็บ่มีผลกระทบ นะครับสำหรับผลข้างเคียงเฮาก็ ระวังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าภาคส่วนทางการเฮ็ดสวนการเฮ็ด เกษตร ทั้งหลายคนทั้งหลายนะครับ ก็ มีข้อจำกัดในการหลีกเลี่ยงการใช้เคมีนะครับก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ จึงได้เอามาเว้ามาจา ให้พี่น้องนะครับแชร์ประสบการณ์ให้แก่พี่น้อง รับชมนะครับผู้ลงคนเพิ่นก็ สังเกต หรือหรือ เบิ่ง ต้นไม้ต้นไรนะครับ สังเกตเอาง่ายๆใส่เคมีเบิ่งเบิ่งง่ายๆนะครับใส่เคมีสวนใดใส่เคมีเบิ่งง่ายๆนะครับวิธีการ หรือต้นไม้ มันสิมีความ เขียวขจีสดใส แต่ ก็ จืดปุ๋ยแล้ว นะครับสารอาหารเสื่อมโทรมแล้วก็ต้นไม้พืชไม้ทั้งหลาย ก็สิ เลี้ยงลานะครับหลักๆ เลี้ยงใส่ฝุ่นคอกนะครับฝุ่นคอก เป็นหลัก ต้นไม้เฮานะครับ สภาพดินเฮาดีบ่ดีนะครับ พี่น้อง อ่าจะเป็นการเอาฝุ่นมาใส่ฝุ่นคอกขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ อ่าอยากให้ดีก็คือแกบพี่น้อง นะครับ แกบมาคุ้มเงาหญ้าเฮาได้ออก อ่าเสียออกเฮาก็มาคุ้มเงาเขานะครับ เพื่อย่อยสลายเป็นสารอาหารต่อไป ให้พืชใหม่เฮาได้อยู่ได้กินนะครับ นี่คือ อ่าเหตุและผลและคือความเป็นจริงนะครับ ที่เฮาได้นำเสนอ อ่ายกตัวอย่างให้พี่น้องรับฟังนะครับ คือการเฮ็ดสวน อ่าเศษหญ้านะครับ อ่าเฮาได้ออกเสียออก เอามาปกคลุมเงาเขาไว้นะครับเฮาจะไปเผาถิ่มพี่น้อง อ่าล้วนแล้วต่อไป เป็นสารอาหาร อ่าให้แก่พืชผักพืชไม้เฮากล้วยไว้ซอยปี อ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับพืชผักจะเป็นต้นไม้พวก ไม้ยืนต้นคือกัน นะครับอ่าเฮาเฮ็ดให้ถูกต้อง อ่าเบิ่งวิธีการ นะครับ วิธีการเพิ่นปลูก อ่าผม มาอัปเดตให้พี่น้อง เยี่ยมชมนะครับสิ่งใดที่หากเป็นประโยชน์เฮาก็ อ่าเอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ นะครับ โดยที่ เฮามีเนื้อที่น้อยๆแต่เฮาสามารถเฮ็ดก่อก่อร่างสร้างโตให้เป็นอ่าพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อุดมสมบูรณ์ อ่าเพิ่มพูนนะครับ อ่าด้วยเป็นการ อ่าพึ่งพา ตัวเองนะครับ อ่าเศรษฐกิจแบบ อ่าครัวเรือนสามารถ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการซื้อใช้นะครับเฮามีของเฮา อ่าเฮาก็ได้อยู่ได้กินนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ามันหลายเฮาก็สามารถเฮ็ดแปรรูปได้นะครับ แปรรูปจะเป็นกล้วยจะเป็นหน่อไม้ อ่าแปรรูปไว้นะครับ อ่านึ่งไว้ก็ได้พี่น้องนะครับ อ่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ด อ่าทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ สามารถ อ่าแปรรูปได้นี่แหละครับคือหลักๆอ่าเพราะว่าการเฮ็ดสวน เฮาก็ต้อง อ่าเรียนรู้นะครับเรียนรู้หาประสบการณ์หา อ่าจุดใดที่บอด จุดใดบอดบอดแบบใดพี่น้องคืออ่า ที่เฮายังบ่รู้เฮาก็พยายามนะครับเฮาพยายาม อ่าค้นคว้านะครับพยายามเฮ็ดหาเฮ็ดให้ได้ อ่าแบบใดปลูกต้นไม้วิธีใด อ่าใหญ่เร็วนะครับ อ่าสิบ่เปื่อยตายนี่แหละครับพืชหลักๆของคนทั้งหลาย อ่าช่องทางการเฮ็ดเกษตรว่าปลูกพืชไม้บางคนก็อยากให้งามไว้ใหญ่ไว้ อ่าอยากให้ใหญ่ เดือนหนึ่งสองเดือนได้เป็นหมากเป็นผล อ่าพืชไม้ก็บ่แตกต่างกับคนเฮาพี่น้องเฮาก็ต้องมันก็ต้องใช้เวลา นะครับ ตามอายุไขแต่การดูแลรักษาต่อเติมสารอาหาร อ่าอยู่กับคนเฮาทุกคนทุกท่านสิ อ่าดูแลได้นะครับ อ่าแก้ไขต่อเติมสารอาหารฮอร์โมนนะครับ หรือจะเป็นอ่าทาง ใบเขาลำต้นเขารากเขา นะครับอ่าสำหรับ มื้อนี้นะครับ ผมบ่ว่าระยะห่างก็ฝาก พี่น้องทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี เพื่อนฝูง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามารับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์เฮาก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งแยงต่อไปนะครับ ช่องมีสาระช่องมีประโยชน์ เฮาก็สิสามารถ เฮ็ดไปต่อนะครับเอาไป ประกอบอาชีพหรือเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นแนวทางช่องทางการสร้างอาชีพเสริมนะครับได้ทุกครอบครัว นะครับไว้ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังเฮ็ดกำลังหา ขอให้พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเข้ามา เยี่ยมชมติดตามเบิ่งแยงต่อไปกดติดตาม และที่นี่ ส่วนทั้งนานาซุ่มนาสวนพี่พี่น้องเฮาก็ได้เข้ามาแล้ว ถ่ายให้เบิ่งให้รี รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเบิด นะครับ มีอันใดเฮาก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับอยากเฮ็ดแบบใด วิธี ดูแลวิธีปรับปรุงแบบใดบางคนก็อยากเฮ็ดสวนแต่ว่า ออกไอเดียก็บ่เป็นนะครับออกไอเดียก็บ่สามารถที่ออกไอเดียแล้วก็ เฮ็ด แบบใดนะครับก็สามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ครับสำหรับที่นี่ ฝากทุกคนทุกท่านพี่น้องเพื่อนๆเข้ามา เบิ่งแยงต่อไปนะครับผมก็สิได้ นำพาพี่น้อง รับชมคลิปหน้าชุดรุ่นมีประโยชน์คลิปนี้มีประโยชน์ก็ต่อไปก็กดติดตามเบิ่งแยง สำหรับที่นี่ก็สวัสดีมีความสุขทุกทุกท่านครับ